เอาพี่ถาม
หนูอยากจะถามแม่ว่า ทำไมหนูถึงหาเงินถึงไม่เหลือเลยค่ะ
โยมเคยพิมพ์แบงค์ ใช้เอง
เลยค่ะ <laughs> ตั้งแต่อดีตชาติหรือเปล่าคะค่ะ
อดีตชาติ ตอนนี้โยมได้ได้แบงค์พันจากใครโยมเอามาส่องมะ
ก็ส่องบ้างเพราะว่าเขาบอกว่าระวังแบงค์ปลอมนะคะเขาบอกว่า
ก็โยมเคยทำแบงค์ปลอมไว้
เลยค่ะ แต่ก่อนไม่เคยส่องค่ะเพราะเพราะว่ามีแบงค์ปลอมแบบ
นี่ โยมทำไว้แล้วมันเหมือนมากพอมาชาตินี้โยมมีเงินร้อยตอนอายุเท่าไหร่
ค่ะ จำไม่ได้ค่ะ
สิบสาม
อ๋อเคยขอแม่
แม่ให้มาร้อยหนึ่งซองอยู่นั่นแหละ แบงค์ปลอมหรือเปล่าแล้วตั้งแต่นั้นเรื่อยมาจะมีแบงค์อะไรที่ได้มานะจะต้องส่องตลอดเพราะโยมมีกรรมจากโยมเคยร่วมกันพิมพ์แบงค์ปลอมใช้สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
โยมอยากหมดกรรมไหม
อยากหมดค่ะ
โยมมีตังเก็บเท่าไหร่
ไม่มีเลยค่ะ
โยมมีตังเก็บนี่
ไม่มีเลย ก็มีในธนาคารกรุงเทพก็แค่ห้าร้อยเองค่ะ
มี
แล้ว
มีห้าร้อยเองเหรอ
แล้วก็ให้เพื่อนคือเพื่อนเขาไม่สบายซื้อยาให้เขากินก็สามหมื่นยังไม่ได้คืนเลยค่ะ
อืม โยมไปถ่ายเอกสารนะ
ค่ะ
ถ่ายเอกสารเนี้ยแบงค์ร้อย
ค่ะ
ถ่าย ใบนี้ข้างหน้า
ค่ะ
และอีกใบหนึ่งข้างหลัง
ค่ะ
แล้วอธิษฐานถ้าข้าพเจ้าเคยทำแบบนี้ตั้งแต่อดีตชาติ ขอให้ธนบัตรเงินตราทุกใบ ที่ข้าพเจ้าเคยทำแบบนี้จงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าแล้วโยมส่งทางไปรษณีย์มานะส่งมาให้แม่ชี
ค่ะ
แล้วแม่ชีจะไปใช้ให้โยม
แบงค์ร้อยสองแบงค์นะคะ
ค่ะไม่ต้องเอาแบงค์จริงนะเอาแบงค์ปลอม เดี๋ยวแม่ชีจะทำติดติดกันแล้วแม่ชีจะเอานับนับรวมๆไปให้พี่เพียรนับ
ค่ะ
จริงๆนะ
ค่ะ
เขาจะได้รู้ว่าโยมหมดกรรมกับแบงค์ปลอมไปแล้ว เดี๋ยวแม่ชีเอาเอาแบงค์ของโยมอะรวมไปในแบงค์ปึกแบงค์ร้อยเพราะแม่ชีจะต้องนับตังค์ที่โยมใส่บาตรมาเนี่ยให้กับสำนักงาน
ค่ะ
จะมีแบงค์ร้อยแบงค์อะไรเนี่ยแม่ชีจะเอาแบงค์ปลอมของโยมโยมรีบส่งนะ
ค่ะ
ค่ะ มีครอบครัวไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีสักคนนึงไหม
ไม่อยากมีค่ะ
ถามจริง
ค่ะไม่อยากมีค่ะ
ช่วยมีสักคนเถอะ อายุเท่าไหร่โยมอายุเท่าไหร่
ก็เกิดศูนย์สี่ค่ะ
เกิดศูนย์สี่ ห้าสิบเอ็ด สิบเก้า สิบเก้า โยมระวังเด็กๆมารักโยมนะ
ก็มีอยู่ค่ะแต่ก็ไม่สนใจ <laughs>
เน่ ยอมสองครั้ง ยอมสองครั้งโยม
ยอมมีแฟนนั่นเหรอคะ
ยอมกับไอเด็กเนี่ยสองครั้ง <laughs> เจอกันยัง
ก็ไม่ได้ใส่ใจว่าบางครั้งเขาก็พูดเล่นบ้างพูดจริงบ้างประมาณนี้ค่ะ
วันไหนที่มันพูดเล่นบอกเอาเลย
แต่แม่ชีหนูไม่อยากมีเลยนะคะทำ
โยมช่วยมีโยมจะได้หมดกรรม
ต้องมี
ไม่ใช่จะพูดให้ใครได้กันก็ไม่ได้นะมันเป็นบาป แต่โยมต้องเอากับเด็กสองคนไอ้สองครั้ง <laughs> คนนี้เขามีกรรมเรื่องคำพูดค่ะ เขาจะเห็นผู้ชายแก่ที่เดินกับเด็กสาวๆ เขาจะพูดว่าโอ้ยแก่ป่านนี้ยังไม่หมดตัณหาอีกใช่ไหมโยม
ค่ะก็เคยเคยพูดค่ะ
เนี่ยโยมต้องให้เด็กมันเอาโยมสองครั้ง
เพราะว่า เพราะว่าเขาก็คนแก่ก็เคยมาคุยคุยรุนลามกับเราด้วยไงคะก็เลยบอกค่ะ
คนแก่มาลวนลามโยม
ค่ะ
เนี่ยค่ะโยมต้องต้อง ต้องยอม เด็กชื่ออะไรอ่ะ
จำไม่ได้ค่ะ
ในนี้มีเด็กๆไหม นี่ บอยไม่ใช่สเปคพี่ก็หรอก <laughs> พี่เขาชอบเด็กขาวๆ คนตัดผมให้ก็ไม่ใช่พี่เขาไม่ชอบพี่เขาชอบแบบน้องเคนเนี่ย อืมชอบเคนใช่ไหมคะ
ก็ชอบเขาแสดงหนังค่ะแต่ไม่ชอบแบบ เป็นแบบชู้สาวค่ะ ชอบดูเขาแสดงละครค่ะ
ก็นั่นแหละก็ชอบเคนนั่นแหละ <laughs> ก็พูด พี่มาร์ท พี่มาร์ทช่วยได้เสียกับพี่เขาสักสองครั้ง มาเร็ว พี่มีตังสองร้อยเปล่า พี่ครั้งแรก กอดครั้งแรกร้อยหนึ่งนะ กอดครั้งที่สองลวนลามพี่เขาอะลวนลาม มาร์ทอายุเท่าไหร่ สามสิบสาม พี่เท่าไหร่ สี่สิบเก้าไม่ห่างกันเท่าไหร่โอเค คนนี้พอได้ไหมคนเนี้ย ได้ <laughs> อ่ะ พี่มาร์ท พี่ครับ ผมรักหลงหลงรักพี่มานานแล้วเอาไหมให้
อ่าพี่ครับผมหลงรักพี่มานานแล้วครับ
เอาพี่ตอบ พี่ตอบเลย
พี่ก็รักน้องเหมือนกันจ้ะ
พี่มาร์ทลวนลามลวนลาม ยังไม่แน่น พี่ก็ต้องกอดด้วยสิ เออพี่ทำให้เหมือน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ ผู้ชายแก่คนนั้นลวนลามแบบไหน มาจับมากอดธรรมดาไม่ได้เลยไปตรงอื่นนะอ้าว พี่มาร์ทแน่นแฟ้น ครั้งที่หนึ่ง จ่ายไปร้อยหนึ่งโยม ครั้งที่สอง จับแก้มไม่ใช่กอด จับแก้มพี่เขา เออ จับแก้มบอกว่าพี่ครับ ผมจะมาอยู่กับพี่ได้ไหมครับ เอาไหมเอาไหมไม่ไม่
จำไม่ถูกอ๋อ
เฮ้ยจับให้เหมือนชู้สาว
จับเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับ อ่าพี่ครับผมขอไปอยู่กับพี่ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
<laughs> อีกร้อยหนึ่ง <laughs> สาธุ มาดูด้วยนะแบงค์ปลอมหรือเปล่า <laughs> พี่โล่งไหม พี่รู้สึกโล่งใจไหม โล่งใจหมดกรรม สาธุพี่โล่ง